ขอกราบสวัสดี คุณแม่ ญาติพี่น้อง ครอบครัว Richie และก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวัน มงคลสมรสของลูกสาว ผมในฐานะ เป็นพ่อของน้องนุ่นมีความรู้สึก ดีใจและก็ภูมิใจมาก ที่ลูกได้มาอยู่ แคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลีย แต่พ่อก็ไม่มีโอกาสที่จะมาร่วม ให้เกียรติเป็นกำลังใจกับลูก เนื่องจาก ไวรัสโควิด-19 พ่อขออวยพรให้ลูกทั้งสอง ให้มีความสุขความเจริญ และก็ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว ขอให้ลูกทั้งสอง รักกันชั่วนิจนิรันดร์นะครับ
แม่ขอแสดงความดีใจด้วยเนื่องในวันนี้เป็นวันที่ลูกสาวกับ Richie ได้แต่งงานกัน แล้วก็แม่ขอฝากน้องนะคะ ให้รักกัน ตลอด มีอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะลูก ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขมากๆ ในชีวิตคู่ชั่วนิจนิรันดร แม่ก็ขอฝากแค่นี้ค่ะ
สวัสดีน้องนุ่น แล้วก็ Richie ครอบครัวของพวกเรา ก็ขออวยพรให้น้องนุ่นมีความสุขมากๆ ในวันแต่งงาน และก็ตลอดไป
พี่ก็ดีใจกับน้องที่ได้เป็นฝั่งเป็นฝา พี่ก็ภูมิใจกับน้องมากๆเลย ที่น้องดูแลครอบครัวดีมาก ดูแลพ่อแม่ ดูแลพี่ ดูแลทุกๆคน ดูแลหลานๆ พี่ภูมิใจในตัวของน้องมาก พี่ก็อวยพรให้น้องมีแต่ความสุข อยู่อย่างมีความสุข และก็ รักกันนานๆ
รักกันนะคะ บ๊ายบาย
รักน้อง บ๊ายบาย รักน้องนุ่น
เออ I love you เออ
โอเค
โน่น ประเบนเด้อให้เจ้ามีความสุขความเจริญในหล่าเด้อเจริญในหน้าที่การงานให้คล้องรักคล้องคู่กันไปตลอดไปเด้อหนุนเด้อทุกคนอยู่บ้านคิดฮอดถึงเจ้าเด้อ
สบายดีนุ่นเอ้ย แต่งงานก็ขออวยพรให้มีความสุขความเจริญ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เอาลูกเอาหลานมาให้แม่เจ้าเลี้ยงเด้อลูกเด้อมีความสุขในการงานหน้าที่ ก็ขออวยพรให้มีความสุขความเจริญในการแต่งงานเด้อนุ่นเด้อ ก็ขอสวัสดี
น้องนุ่นเอ้ยเจ้าสิแต่งงานให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วหลานเด้อจะมีความสุขความเจริญ ให้มีเงินมีทองร้อยเท่าพันเท่า มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเฮือนเด้อน้องนุ่นเด้อฮักพ่อฮักแม่เด้อเจ้ามีความสุขความเจริญเด้อบ๊ายบายน้องนุ่น
เด้อ ในโอกาสที่หลานนุ่นและก็หลานเขยที่ได้มีพิธีมงคลสมรสอันเป็นพิธีที่เป็นสิริมงคลลุงก็ขออาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชองค์พระธาตุพนมจงปกปักคุ้มครองให้หลานทั้งสองมีชีวิตคู่มีชีวิตสมรสที่มีความเจริญรุ่งเรืองนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาขอให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีลูกมีหลานให้พ่อแม่ได้ชื่นชมไปเด้อให้มีความสุขความเจริญเด้อนุ่นเด้อและก็หลานเขยเด้อ
นุ่นให้นุ่นมีความสุขความเจริญในชีวิตคู่เด้อลูกอยู่อย่างมีความสุขได้ลูกได้หลานใหม่ได้ยิ่งไม่ไหว นุ่นการ์ตูนดีใจน้ำในหลายนุ่นมีความสุขหลาย นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองคน
สวัสดีทั้งสองคนนะครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยอย่างมากที่รู้ข่าวนะคะรู้ข่าวเรื่องการแต่งงานนะคะก็ได้มีโอกาสก็จะได้อวยพรให้ลูกนุ่นกับแฟน นะ
เนื่องจากนุ่นจะแต่งงานในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับขออวยพรให้นุ่นนะสุขสันต์ในวันแต่งงานขอให้เดินเคียงข้างบนเส้นทางต่อจากนี้ไปด้วยความรักความเข้าใจสร้างคู่ชีวิตให้มีความสดใสนะนุ่นนะ
May the special love that is your alone bring you both much happiness always and forever นะแล้วก็ไปแปล <laughs> สำเนียงอาจจะไม่ได้นะคะแต่ก็เต็มใจแล้วก็ยินดีด้วยอย่างมากรอวันนุ่นแล้วก็แฟนได้กลับมาประเทศไทยแล้วเราก็จะได้ฉลองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
Congratulations โอเคบ๊ายบาย
ขอให้หลานทั้งสองรักกันครองคู่กันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดกาลนะคะชั่วนิจนิรันดร์ ค่ะ ขอให้ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้น้องนุ่นอยู่ดีมีแห้ง มีความสุขความเจริญเด้อลูกหลาน
สอง
สวัสดีจ้าน้องนุ่น ยินดีด้วยนะจ๊ะ โอ้โชคดีลูกให้มีความสุขมากๆ
นุ่นป้าอุบลเด้อขอให้มีความสุขเด้อลูกเด้อป้าดีใจน้ำหลายๆสมกับตะกี้น้องนุ่นยังน้อยนะว่าให้เจ้าได้ผัวฝรั่งเด้อ
ตอนนี้มีความสุขแล้วก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ ชีวิตคู่ให้สุขสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะป้าดีใจด้วย
ป้าจะเห็นหน้าเนี่ยสวยนะลูกใส่สุดสวยเด้อ
ในโอกาสวันแต่งงานของ มิสเตอร์รีดแล้วก็น้องนุ่น ก็ขอให้ รักกันนานๆ อยู่กันตลอดรอดฝั่ง แล้วก็ขอให้มีความสุขทั้งสองคน พยายามให้รักกันมากๆ ตลอดกาลและนานเทอญ
เอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อเป็นคู่ผัวตัวเมียเด้ออยู่ร่วมกันนานๆให้ฮังให้มีเด้อ <laughs> พอเลยแม่เฒ่า
นุ่นอันนั้นในงานแต่งขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานอันคู่ครองให้ถือไม้ทองกระบองยอดเพชรขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
บ๊ายบาย อยู่ดีมีแห้งเด้อมีความสุขความเจริญ
อาตายายเนาะขออวยพร ให้นุ่นและลิซี่นั่น ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดอะไรขอให้ได้สมพรปรารถนา ธุรกิจเวียกงานขอให้ประสบความสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จเถิด
ขออยู่ดีมีแห้ง ต่อกาลแต่นานเถิดเด้อเท่าอันนั้นพอแล้ว ระบังท่องรองหมดเพชร สดหัวใจตลอดเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีอานุ่นหน่อยเร็ว
มิวทุกครับลูก
ทุกครับลูกทุกครับทุกครับสวัสดีอานุ่นหน่อยโอเค นุ่นนะไอพี่ก็พี่นาน่า กับมิวสิกอย่างอวยพรว่าให้นุ่นน่ะ
มีความสุขมากๆขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังมีความสุขไปตลอดถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วยกันนะคะ
โอเค
ว่างๆจะไปเที่ยว
เดี๋ยวให้พวกสามนอเตียน มิวสิกและกาอยู่ฝ่าใหญ่ก่อนเดี๋ยวอาจจะพาไปยาม ถึงเมืองจิงโจ้นะเอาเมียวเมียวมิวสิก บ๊ายบายนุ่นก่อนเร็วบ๊ายบาย
Hi Congratulations นุ่นขอให้นุ่นมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนา โควิดหมดเดี๋ยวเราไปหานะ เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะ
ค่ะก็ขอให้นุ่นนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้นุ่นกับริชชี่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเร็วๆนะคะ ขอให้ เจริญเจริญมีตังค์เยอะๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย love you guys.
Hi Richie, we wish you all the best for the wedding with Noun.
With Nun, with Nun.
We hope With Nun.
Yes.
Sorry. We hope we can come sometime to Australia to meet you. Otherwise, please come to Denmark. Hi, and congratulations also.
ขอให้มีความสุขนะนุ่น แล้วก็ รักนะจ๊ะ
Hi, congratulations to you too.
สวัสดีครับพี่ลิซี่สวัสดีน้องนุ่นพี่อาร์นะครับ ยินดีกับความสำเร็จขั้นนี้นะครับกับการแต่งงานของน้องครับกับชีวิตคู่ ขอให้ทั้ง คู่ประสบความสำเร็จในการแต่งงาน มีลูกไวๆแล้วก็ครองรักกันนานๆจนแก่จนเฒ่านะครับ มีอะไรผิดใจนิดหน่อยก็ให้อภัยกันนะ เดี๋ยวไว้กลับมาเมืองไทยค่อยกินข้าวด้วยกันเนาะยินดีด้วยนะทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่นุ่น ขอให้พี่นุ่นมีความสุขหลายๆ ถือไม้ยอดทอง กระบองยอดเพชร มีตัวเล็กไวๆนะจ๊ะ
ให้เป็นคู่แก้วกิ่งทองใบหยก ให้นอนได้เงินหมื่นให้ตื่นได้เงินแสนเด้อ
บ๊ายบาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นุ่น และก็ RICHIE ขอให้มีความสุขมากๆนะ สุขสันต์วันแต่งงาน แล้วก็หลังจากนี้วันนี้ไปก็ขอให้มีความสุขรักกันนานๆนะคะ
Hi Richie สวัสดีครับพี่นุ่น ขอให้มีความสุขนะครับในวันแต่งงาน แล้วก็
ไม่เป็นไร
คิดถึงคิดถึงพี่ครับ ให้พี่กลับมาเที่ยว
โอเค
ขอบคุณครับ
Hello Richie Happy good ยินดีด้วยนะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ดูแลกันไปนะ ขอให้มีความสุขตลอดไป
โอเค Hope to see you soon นะ บ๊ายบาย
Richie and Nun, congratulations. We are so happy and excited about your wedding. Richie, we can't wait to meet you, and we are hoping both of you can come and visit us in Washington, D.C. And we are also hoping that we come visit you too. Anyway, congratulations. Best wishes.
We hope you have a wonderful day.
Yeah, have a good wedding day.
Please take care.
Bye bye.
Hello Richie สวัสดีน้องนุ่น วันนี้พี่ๆทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องนุ่นเชิญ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  RICHIE เชิญ RICHIE ขอให้น้องนุ่นมีความสุขมากในการแต่งงานครั้งนี้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้มีตัวน้อยเร็ว
ขอให้นุ่นมีความสุขในชีวิตครอบครัว
ครับ
ตลอดไปโอเคเชียดเลย
Happy น้องนุ่นนะครับ Hope you happy, you happy, me happy too นะครับ ยินดีกับน้องนุ่นสุดๆนะครับ
เมียฝรั่งแล้ว
โอเค